กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม ก็ตามสัญญานะครับตามสัญญาแต่วันนี้ก็อาจจะดึกหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าถึงบ้านดึกนะครับ ก็ไปเหมาพระบ้านๆมานะครับ FC นะฮะ แหมก็พระบ้านจริงนะ <laughs> แต่เขาก็เป็นนักเล่นนี่แหละ แต่ว่าก็คือไม่ค่อยได้ออกสนามนะฮะเขาก็ซื้อเก็บมั่งเดินตามสนามดูตามบ้านทำอะไรบ้างนะฮะ ก็ได้มากี่องค์เนี่ย ของใหม่นะฮะแบ่งแกมาเนี่ย แต่เป็นการเหมานะครับนะฮะเขาโทรให้ไปดูผมก็เลือกคัดมาได้ หลายรายการเหมือนกันนะครับ FC 1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของเก่านะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 10ตามนั้นแหละนะครับ FC นะ <laughs> ผมจำไม่ค่อยผมเอามาผสมกับของเก่านะ ผมเอามาผสมของเก่านะ FC ดูเอาแล้วกันนะครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ มาถูกมาถูกนะแต่บางองค์คือมาแพงก็ผมเอามาดึงหน้าพระนะครับ FC วันนี้ 2,000 1 แถม 1 2,000 1 แถม 1 นะครับ FC นะฮะ มาดูกันเลยมาลุยกันนะองค์แรกดูนี่เลยจากนี้เลยไปตามลำดับกันเลยนะฮะ สมเด็จวัดเกต 3 3 4 5กี่ชั้นเนี่ยสมเด็จกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 5เอ้าอันนี้ตอนแรกผมนึกว่า6ชั้นผมมันจริงเอ้าหรือ6อ๋อ6 1 2 3 4 5 6อ๋อนี้อันนี้คาสมานะ6ชั้นนะฮะ5ชั้นไปแล้วนะสมเด็จ6ชั้น นี่นะวัดเกต6ชั้นนะครับผมนี่นะอันนี้ลงบ่อยแหละนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเคยมาโปรยังนะครับ ลืมนะฮะ FC ถ้าลงทุกวันก็ลืมกันได้นะครับผิดพลาดต้องขออภัยนะองค์ละ 2,000 นะครับองค์เดียวก็ 2,000 นะ2องค์ก็ 2,000 นะครับ 2,000 1 แถม 1นะฮะแล้วก็อันนี้ เนื้อสำริดนะ ปิดตาวัดอะไรสักอย่างอะ สำริดแน่นๆเลย นะครับเนี่ยอยากจะเปิดสัก 4-5 พันนะแต่แบบนะ วันนี้เหมามาราคาไม่แรงอะเนี่ย ปกติพระอย่างนี้นะผมต้องซื้อพันอัพ 2,000 นะเอามาเปิด 4-5 พันต่อกัน 2,500 3,000 ก็โดนนะเอานี้ ตีรวมมานะครับ FC เอาไปองค์ละ 2,000 1 แถม 1ปิดตาวัดอะไร วัดนางสาวอะไรอย่างงี้ป่ะ FC นะ FC ลองนั่นดูนะผมไม่ได้หาข้อมูลเลยนะพระสวยคมสำริดแน่นๆเลยหนาดีด้วยนะเขาว่าพระหล่อหนานี่พระเก่าหล่อหนานะเป็นพระยุคต้นๆนะเนี่ยดูหลังเหมือนพวกเนี่ยดูหลังดูข้างนึกว่าพระระฆังหลังค้อนนะ เนี่ย เอาไป 2,000 1 แถม 1นะครับแล้วก็เนี่ยทีเด็ดเลยเนี่ย โอ้โหนะ ถ้าไม่ได้มาถูกนะปกติพระอย่างนี้ต้องซื้อ 3,000 4,000 นะฮะเนี่ย ปู่สุขเนี่ยตัดชิปเนี่ย นะครับ FC เนี่ย โอ้โหนะเสียดายเลย <laughs> พอมาส่องอย่างนี้แบบเสียดายนึกเสียดายนะ ไม่เป็นไรนะครับเอา 2,000 1 แถม 1ปู่สุขตัดชิดเนี่ย นี่ นะฮะ รีบเลยนะครับวันนี้ FC ผมซื้อมาถูกผมไปถูกเลยแบ่งถูกอ่ะ นะฮะเนี่ย พระอย่างนี้นะเกรดระดับต้องเปิด 7-8 พัน 5,000 6,000 นะวันนี้เอา 2,000 1 แถม 1 ด้วยนะส่วนเฉลี่ยติดองค์ละพันเองนะครับ มีกระตัดชิดเหมือนกันนะมันมีตัดชิดใหญ่แต่ชิดเล็กอะนะครับเนี่ย นะฮะพิมพ์เดียวกันไหมเนี่ย แต่เขาไม่เหมือนกันอะอันนี้หล่อแบบเลอะเลยเนี่ยเหมือนข้างเลอะเลยนะฮะ เนี่ย คลาสสิกโอ้โหนะ FC พระเขาก็ ไม่อยากจะหลอกกันหรอกครับเขาก็เดินซื้อ ตามบ้านชาวบ้านมั่งสนามมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็คัดมานะเขา ต้องการใช้เงินอะนะครับ เนี่ย นะแต่ปกติในเวลาผมไปเจอแกเปิดแผงเนี่ยแต่ก่อนนะแกก็เปิดพระหลักพันหลักหมื่นอย่างนั้นนะเจ้านี้นะ โทรให้ไปเอานะฮะ นี่2,000 1 แถม 1นะครับ FC ขนมกรุบเลยแล้ววันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะ ขนมกรุบเลย แล้วนี่ โอ้โหนะนางกวักหลวงพ่ออิ่มบนหัวเขาเป็นไงล่ะฮะเนื้อออกสำริดด้วยโอ้โห ผมไม่ได้คัดไงผมไม่ได้ส่องไงผมรีบไง FC วันเนี้ย โอ้โหนะ FC ไปดูเหอะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยในตามเว็บตาม Google อ่ะเนี่ย นางกวักหลวงพ่ออิ่มบนหัวเขานะผมว่าใช่นะ เนี่ย สำริดแบบแน่นๆเลยสำริดแดงจำปาเลยนะครับเนี่ย โอ้โหนะ ทีเด็ดทั้งนั้นเลยพระระดับเปิด 3,000 4,000 เอามาเปิด 2,000 1 แถม 1 อ่ะนะครับ FC นะระดับแบบ 7-8 พันนี่นะ มาก่อนอย่างน้อยต้องมี 3,500 4,000 พระปิดตาเมฆสิทธิ์ นี่พระปิดตาเมฆสิทธิ์นะก็ต้องตีหลวงพ่อทับเลยครับเนี่ยสุดคลาสสิกเลย นะฮะเนี่ยเหมาแค่มาเนี่ย นะ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ FC ใครได้ดูคลิปนี้ก็นะ ผมว่านะ เดี๋ยวคลิปนี้ไม่โดนกันเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเปิด 4,000 5,000 ละพระที่ว่าเปิด 2,000 เนี่ยนะฮะ ชุดใหม่ๆเนี่ยนะฮะ นี่ สมเด็จ นะฮะ พิมพ์อะไรไม่รู้นะ ทรงเจดีย์หรือเกศบัวตูมอะไรไม่รู้นะครับ FC นะเก่ามากนะฮะ เนี่ย เนื้อขาวจั๊วโดนใจเลยนะแล้วก็มีคราบดำ นะ ก็ดูนะพระแกก็เยอะอ่ะก็น่าจะ200 องค์อ่ะ200 องค์อ่ะ100มันไม่น่าอยู่อะครับผมแต่ก็คือแบบเราก็คัดเฉพาะที่แบบเราจะมีมุมมีทางมาได้ไง นะครับ แกบอกช่วงนี้ ออกไปแล้วแบบเหนื่อยนะค่าเดินทางไม่ค่อยได้ออกสนามนะ เนี่ยนะ เนี่ย 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะ อะไรกันดูเลยนี่นะ พิมพ์ใหญ่วันละครั้งโอ้โหพิมพ์สวยมาก แล้วเหมือนมีคราบกรุคราบรักด้วยนะครับ FC เนี่ย นะ นี่อยากจะเปิดสัก 5-6 พันนะ องค์เนี้ย เนี่ย แล้วดูหลังนี่ FC นะ ผมนี่นะ องค์นี้นะอยากจะเปิด 7,000 8,000 เลยล่ะเนี่ยนะ เนี่ย เอา 2,000 1 แถม 1นี่นะฮะ สุดๆเลย นะฮะ เหมามาใหม่นะครับโปรพิเศษเลยนะครับ แล้วก็นี่คนถามเยอะนะครับผมจำได้แล้วคือเปิดเท่าไหร่นะ เนี่ย เนื้อแบบพิเศษแปลกๆอย่างนี้นะ เนี่ย เอา 2,000 1 แถม 1นะ เรียกกระแสหน่อยนะครับ FC นะ นี่ นะฮะ นี่ 2,000 1 แถม 1หลวงปู่ทวดนี่ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ เนี่ย พิมพ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาพิมพ์เดียวกันไหมเนี่ย เหมือนกันไหมไม่เหมือนนะมีความคล้ายแต่ไม่เหมือนกันเป๊ะแล้วนะเขาโบราณโบราณนะ เนี่ย มีไข่มีเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยเนื้อว่านอ่ะเป็นเนื้อว่านอ่ะนะครับ เนี่ย FC มีแร่ด้วยนะ เนี่ยมีแร่ด้วยนะครับ ง่วงนะทำไปง่วงไปนะ <laughs> FC นะฮะตอนทำคลิปนี้คือ3 ทุ่มเลยนะ นะแล้วก็นี่นะครับ ตรวจนี่อันนี้หน้าเหมือนค่อยสวยเหมือนเขาก็เทาะไปนะ เอาราคาเนี่ย 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะ ขอรูปขออะไรเพิ่มเติมกันได้นะครับ FC นะ เนี่ยแต่บางทีถ้าแบบ ช้ากว่าท่านอื่นไปเนี่ยนะ ทีมัวนั่นเนี่ยก็อาจจะแบบต้อง อันนี้ว่ากันอย่าว่ากันนะ FC นะครับเพราะแต่ละคนก็แบบจ้องจะ CF กันเลยนะ <laughs> นี่อันนี้เคยลงไป2 หนแล้วนะฮะเนี่ย ตอนแรกก็มาฟิตกันผมเพราะผมเอามาโปรยังไม่มีคนปิดงงเหมือนกันนะเนี่ยสมเด็จเลี่ยมเก่าเลยแกะเอาจากกรอบเก่าเลยนะฮะเนี่ย เก่าปึ๊กเลยนะครับผม เนี่ย นี่ล้าวด้วยนะเหมือนเนื้อจะแก่น้ำมันด้วยนะ ไม่เป็นไรนะฮะเอา 2,000 1 แถม 1ครับ แล้วก็นี่ไล่กันมาเลยหลวงพ่อเดิม นะครับ รูปเหมือนปั๊มนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เก่าธรรมชาติมากนะ นี่ นะฮะ นี่ นะฮะปกติต้องเปิด นั่นนะ เนี่ยปกติต้องเปิดเป็นหมื่น 7-8 พันนะ แต่ องค์นี้มาไม่แรงผมก็ปล่อยไม่แพง นะ เนี่ย นี่นะ นี่ นี่ฮะ จานสวยงามนะฮะ FC คิดเอ๊ะทำไมองค์นั้นแพงองค์นี้ถูกคือแล้วแต่ต้นทุนราคามานะครับ เนี่ย ขายไปก็มันจะหาได้หรือเปล่านะราคาแบบนี้นะครับ FC นะ เนี่ย ใครไว้ก็นี่อันนี้เอามาโปรเลยนะผมซื้อมา เกือบ 3,000 นะพิมพ์นิยมเล็กนะ เนี่ย โอ้โหเก่ามากนะได้ตั้งแต่งานท็อปปาซ่าสิงห์นะครับเนี่ยโอ้โหดูเลี่ยมกระเช้าอย่างนี้นะครับดูความเก่าเนี่ย นะฮะ ยอดอภิมหาเก่าเลยนะพิมพ์นิยมเล็กนะครับ เนี่ย ได้นะ ต่อไปก็เดี๋ยวเปิดแผงละนะจะไม่โดนกันนะ อันนี้นะ เนี่ยนะจะมาใหม่เลยนะพิมพ์นิยมมือรอง นะ เนื้อหาโอ้โหเนี่ยนะครับพิมพ์นิยมมือรอง นี่ ตรงนี้อยากจะเปิดแบบ 6-7 พันนะ เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเอามาดึงหน้าผานะครับ FC นะ อย่างที่บอกได้มาถูกขายถูก นะครับ อ้วนล้ำบึกดีจังเลยนะครับ นี่จุดแตกต่างทั้งองค์นะดูใต้ฐานเนี่ยใต้ฐานยังกับพิมพ์ขี้ตาเลยอ่ะเนี่ยแต่ว่านี่เห็นช่ออยู่นะครับ เนี่ยดูก้นใต้ฐานเลอะๆอย่างกับพิมพ์ขี้ตาเลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็น หลวงพ่ออะไรนะ พิษณุโลกอะนะบางคนก็หลวงพ่อเตียงแต่หลวงพ่อเตียงไม่ใช่เตียงผมรู้นะพระเขาจะคล้ายๆกันนะครับผม เนี่ย หลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อทรัพย์ ปากแรกนะโอ้โหเลื่อมล่ำคมเลยนะไม่เจอตามสนามแล้วนะพิมพ์นี้นะครับ ไม่เจอตามสนามแล้วนะครับเนี่ย พี่มหาเก่าเลยนะครับ หล่อโบราณนะ หลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดนะครับ ถัดมานะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอันนี้ขออนุญาตตี พิมพ์นิยมช่างชาวบ้านแล้วกันไม่ใช่สิ อันนี้เขาเป็นพิมพ์ท่ามะไฟ เพราะปกติพิมพ์เนี้ยเคยเจอแบบมีฐานแล้วมีกิ่งแล้วมียันโอมนะแต่อันนี้เขาเป็นแบบฐานต่ำนะฐานเตี้ยนะ แล้วก็มีช่อแบบนี้นะซึ่งปกติเขาจะมีฐานสูงพิมพ์นี้นะจะเป็นฐานสูงแล้วบรรจุกิ่ง นะเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมท่ามะไฟนี่ฮะแล้วดูนะดูจีวรเขานะย้อยมานี่เลย นะฮะนี่ฮะเอกลักษณ์เลยเอกลักษณ์เขาเลย นะครับเอกลักษณ์เขาเลยนะฮะเป็นพระแท้ดูง่ายนะ ผมตีลง พิมพ์นิยมวัดท่ามะไฟแล้วกันนะเพราะว่าพิมพ์เขาเหมือนแบบฐานเขาไม่ใช่ไง นี่นะพระแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายสบายตานะ ซื้อมาแพงด้วยนะ ซื้อมาแพงนะฮะ คือ1,000ซื้อไม่ได้แน่นอนพระอย่างนี้นะครับผมอันนี้เอา 2,000 1 แถม 1นะครับ FC นะเอา 2,000 1 แถม 1นะครับ แล้วก็ พญาเต่าเรือนนะโอ้โหนะขาดทุนแน่นอนนะครับถ้าจับคู่ไปเนี่ย ขาดทุนแน่นอนนะผมอยากได้ 3,000 นะเต่าตัวนี้นะ เอามาดึงหน้าผากนะครับ FC นะ ยาเต่าเรือนเนื้อเขียวปัดนะเนื้อเขียวจริงๆนะฮะเขียวจริงไม่อิงนิยายเลยนี่นะ เนี่ย นี่ นะฮะ โอ้โหน่ารักสุดๆนะครับ FC น่ารักสุดๆ นี่ โอ้โหนี่ น่ารักมาก นะฮะ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะฮะ ครับนี่ 2,000 1 แถม 1ครับ แล้วก็จอบเล็กนะที่ว่าเดินเครื่องนะฮะเนี่ย เอามาโปนไปเลยนะครับ FC ดึงหน้าพระกันไป นะครับจอบเล็กนะฮะ นี่เป็นพิมพ์แข้งจมหรือเท้ากระดอกกว้างไปนะอย่างเงี้ยนะพิมพ์มันก็ไม่ค่อยจะดูรู้แล้วนะมัน แบบ คราบสนิมจับเยอะนะครับ FC นะฝังแน่นด้วยนะดูแล้วน่าจะล้างไม่ออกอ่ะไม่รู้ต้องแช่อะไรนะก็ถึงจะล้างออกนะแบบนี้นะครับ ก็อยู่ในน้ำอยู่ในดินมาเป็นน่าจะเป็นร้อยปีอะนะครับเป็นร้อยปีอะ เนี่ย ก่อนปี2460แล้วนะ ตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ นี่68ละ นะฮะ นี่นะ 2,000 1 แถม 1นะครับเน้นย้ำกันนะครับ FC นะองค์เดียวก็ 2,000 นะ2องค์ก็ 2,000 นะ FC ก็ขอกันเลยนะครับ นะฮะ ราคานี้ ขอแบบว่านั่นเลยนะครับ FC ชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยเนาะ นะครับแล้วก็ขอราคานี้กันเลยเพราะว่าหลายองค์มองตรงขาดทุนนะครับขาดทุนเลยนะเกินกว่า 70-80% ตัวเฉลี่ยขาดทุนนะฮะแต่ก็แบ่งเอาความสนุกสนานนะเอาตังค์มาหมุนพูดง่ายๆ FC นะฮะเอาตังค์มาหมุนกันนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับหรือ add ไลน์ที่ ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปหรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่สแกน QR code นะครับหน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะก็หลายช่องทางมากครับกับการ add ไลน์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC เพื่อนก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านครับผม สวัสดีครับ